อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า แรงกระตุ้นของนักล่า เครือข่ายนักล่าเงินรางวัลได้ยกเลิกประกาศจับของผู้ใช้พลัง ซึ่งแต่ละรายการที่ถูกยกเลิกในวันนี้ ล้วนเป็นอาชญากรชั้นนำที่ทางสามเฉิงต้องการตัว และทั้งหมดอยู่ในเลเวล E หากรวมหมาป่าสาวด้วยแล้วจะมีทั้งสิ้น แปด คน เรื่องนี้ส่งผลให้อาชญากรระดับสูงบางคน เริ่มรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวขึ้นมาบ้างแล้วเหมือนกัน หลังการกลับมาของเหล่าผู้ใช้พลังเลเวล E จากเกาะต่างมิติ ยังมีอีกข่าวหนึ่งที่น่าตกใจแพร่กระจายออกมา นั่นคือสามเฉิงต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานชุมชนหลายๆเขต เดิมสถานชุมชนก็มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันภายในอยู่แล้ว ขณะเดียวกันเลเวล E ถือเป็นการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในสถานชุมชน สูญเสียเพียงหนึ่งเทียบเท่ากับหายนะปานฟ้าถล่ม ไม่ต้องการถึงความเสียหายโดยรวมทั้งหมด แต่ในเวลาเดียวกันดันมีใครบางคนนำหัวขององค์กรมืดไปขึ้นเงินรางวัล แทบทั้งหมดจึงตระหนักได้ในทันที น่ากลัวว่าคนคนนี้จะเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากเกาะต่างมิติ พูดให้เข้าใจก็คือหากองค์กรมืดสังหารเลเวล E ของสถานชุมชน และฉินเฟิงสังหารองค์กรมืดอีกทอดหนึ่ง นั่นไม่เท่ากับว่าเขาครอบครองอุปกรณ์รูนมิติของทั้งสองฝ่ายหรอกหรือ วินาทีนั้นฉินเฟิงก็ถูกโยนลงสู่ใจกลางของพายุร้ายโดยไม่รู้ตัว การที่ฉินเฟิงสังหารเลเวล E ในประกาศจับไปหลายคน อีกทั้งเกือบทั้งหมดยังเป็นอาชญากรที่ต้องการตัวมากที่สุดได้รับเงินไปมาโข ทำให้สถานชุมชนที่เหลือเริ่มตั้งแง่กับฉินเฟิง ไม่อาจยอมรับให้เขาได้อิ่มหนำสำราญบนกองเงินเพียงลำพัง แต่ใครจะไปคิดว่าการที่ฉินเฟิงนำศีรษะของอาชญากรไปขึ้นเงิน จะทำให้ปัจจุบันเขาได้รับสิทธิ์เป็นนักล่าเหรียญทอง เท่ากับเป็นการยกชื่อเสียงเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่ง และในเวลาเดียวกันโฆษณาของซูซิงฝูก็ถูกปล่อยออกมา แพร่กระจายเป็นวงกว้าง ในวิดีโอกำลังฉายภาพถ่ายจากมุมสูงเผยถึงการกระทำอันโหดร้ายของอาชญากร ฉากนี้ดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ทันที เพราะทั้งหมดถือเป็นหลักฐานการก่ออาชญากรรมของเหล่าคนร้าย หมาป่าสาวกระชากคอหญิงตั้งครรภ์อย่างโหดร้าย แต่ในวินาทีต่อมาคล้ายกับมีใบมีดร่วงตกลงจากท้องฟ้าสะบั้นลำคอเธอในฉับเดียว อาชญากรระดับสูงหมาป่าสาวตกลงสู่ความตาย ช่วงต่อมาเป็นภาพฉายของเซิงซินหยู ผู้ใช้ ability โลหะ มันฉายภาพที่เขาลอบโจมตีรถขนส่งราวๆ สองถึงสาม คัน อีกทั้งยังใช้อำนาจของตนบิดตัวรถทั้งหมดจนหมุนเป็นเกลียว เลือดไหลซิบออกมาจากภายในรถ เป็นฉากที่น่าสยองขวัญยิ่ง แต่ในตอนนั้นเองพลันปรากฏเปลวเพลิงพวยพุ่งโถมเข้าสังหารเซิงเซินอยู่โดยตรง อาชญากรระดับสูงปีศาจอำมหิตผู้ใช้โลหะถึงแก่ความตาย แล้วภาพก็สลับเปลี่ยนไปแสดงถึงการตายของอาชญากรทั้งแปด และตัดมายังฉากสุดท้ายมันคือภาพของสถานชุมชนเฟิงหลีและบางสิ่งที่คล้ายกับตลาดซื้อขายขนาดย่อม ตามต่อด้วยบริกรในชุดดำที่ก้าวออกมา สินสงครามมักตกเป็นของผู้ชนะตลาดมืดประจำสถานชุมชนเฟิงหลีกำลังเฝ้ารอทุกท่านได้เข้ามาสัมผัส ราคาซื้อขายต่ำราคาตลาดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สินสงครามที่ถูกนำมาซื้อขายจะไม่มีการระบุชื่อดังนั้นการทำธุรกรรมจึงไม่ใช่ปัญหา ปลอดภัยที่สุดมีมาตรการรักษาความลับที่สุดทั้งยังราคายุติธรรมที่สุด ซื่อสัตย์ปลอดภัยและน่าเชื่อถือสามข้อนี้คือหลักในการดำเนินธุรกิจของเราโฆษณาชุดนี้สำหรับผู้ใช้พลังระดับต่ำอาจจะไม่เข้าใจทว่าในส่วนของเลเวล E ทั้งหมดแทบตาถลนเพราะที่ฉินเฟิงสังหารไปล้วนเป็นคนที่มีชื่อเสียง นั่นหมายความว่าปัจจุบันย่อมมีสินค้าดีๆอยู่ในมือของเขา ต้องรู้นะว่าผู้ใช้พลังเลเวล E น่ะกว่าจะสังหารสัตว์ร้ายในเลเวล E ลงได้ต้องร่วมแรงร่วมใจกันถึงขนาดไหน นั่นหมายความว่าอุปกรณ์รูนเลเวล E ในสามเฉิงเลยพลอยขาดแคลนเป็นเงาตามตัว ยามเดินสวนกันเลเวล E บางคนถึงขั้นริษยาตาร้อนที่อีกฝ่ายได้ครอบครองอุปกรณ์รูนดีๆฉันจำได้ว่าหมาป่าสาวมีรองเท้าขนนกระดับนายพลสัตว์ร้ายอยู่คู่หนึ่ง ถ้าฉันได้ครอบครองสองกริดของหยวนฮันที่อยู่ระดับนายพลแล้วล่ะก็ ช่วงนี้ฉันจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์รูนมิติที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่พอดีซะด้วยสิ ฉันยังเก็บของจากผู้ใช้พลังบางคนที่เพิ่งฆ่าเมื่อไม่นานมานี้อยู่เลย ยังไม่กล้าขายมันบางทีฉันอาจจะลองไปที่ตลาดมืดของสถานชุมชนเฟิงหลีดู ผู้คนเกิดความคิดกันไปต่างๆนานา ในขณะที่โฆษณาดังกล่าวได้สร้างความไม่พอใจให้แก่คนบางกลุ่มเกิดความอคติต่อฉินเฟิง หนึ่งในนั้นคือกลุ่มเล่ถัง แต่เล่เฉินในฐานะที่เป็นผู้ใช้พลังเลเวลดี เขามีหลายสิ่งต้องจัดการเลยไม่มีเวลามามัวสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ อย่างไรก็ตามมิได้หมายความว่าเขาจะไม่คิดกำจัดฉินเฟิง ไอ้หนูฉินเฟิงนี่มันออกจากมิติส่วนตัวของฉัน แต่ยังไม่จ่ายเงินชดเชยให้ฉันเลยทำทีเหมือนไม่เห็นฉันอยู่ในสายตา ในเมื่อซ่านักคงต้องมอบบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้แก่มัน เล่เฉินออกคำสั่งลงไป ไปจ้างใครบางคนจากองค์กรมืดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเราบอกไปว่าฉันจะเสนออาวุธให้ แล้วช่วยไปสั่งสอนไอ้เด็กฉินเฟิงให้รู้สำนึก รับคำสั่งท่านเทศมนตรี ผือครั้งนี้ฉันชนะได้เมืองไห่มาในครอบครองและหวังว่าปัญหาทั้งหมดควรจะจบลงในระยะเวลาสั้นๆ ฉันจะออกไปทำภารกิจและจะกลับมาในอีกสามเดือนหลังจากที่กลับมาห้ามให้ฉันได้ยินชื่อฉินเฟิงอีกไม่มีปัญหาท่านเทศมนตรีพวกเราจะใช้ประโยชน์จากช่วงที่ฉินเฟิงกำลังชะล่าใจกำจัดเขาซะ ให้มันได้รู้สำนึกว่าต้นไม้ใหญ่ที่โตเร็วเกินไปสักวันย่อมถูกลมพายุหักโค่นลง ดังคำกล่าวของผู้คนว่านกเล็กคิดโผบินจากรังทั้งที่ยังน้อยประสบการณ์มักจะกลายเป็นเป้าถูกยิงคนแบบนี้พอก่อเรื่องใหญ่มักจะอยู่รอดต่อไปได้อีกไม่กี่วัน เป็นประโยคที่ดีเรื่องนี้ฉันขอมอบให้แกจัดการ เล่เฉินโบกมือไม่สนใจชินเฟิงอีกต่อไปเฉกเช่นเดียวกันกับเทศมนตรีไปหญิงเทียนของเมืองเฉิงหยาง ซึ่งไม่สนไม่แคร์ว่าใครจะได้รับตำแหน่งผู้ว่าการสถานชุมชนเฟิงหลีเพราะระหว่างเลเวล E กับ D มันมีช่องว่างความห่างชั้นดั่งสวรรค์และปฐพี แม้โฆษณาจะออกอากาศไปหลายวันแล้วแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะยังไม่มีใครเดินทางมาซื้ออะไร สิ่งนี้ทำให้ซูซิงฝูเริ่มรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย เพราะเขาคือนักธุรกิจที่ฉลาดและรู้ว่าตัวโฆษณาจะสามารถทำกำไรได้อย่างแน่นอน ทั้งยังถึงขั้นทำให้หลายคนเริ่มออกมาเคลื่อนไหว สำหรับคนจากสถานชุมชนอื่นๆซูซิงฝูไม่ค่อยสนใจแต่สำหรับเฉิงหยางที่อยู่ใกล้ๆหลังจากที่โฆษณาถูกแพร่ออกไปพวกเขาต้องสมควรแวะเวียนมาที่นี่บ้างสิชินเฟิงมองไปยังท่าทีกังวลของอีกฝ่ายก็ถอนหายใจไม่ได้ แม้ซูซิงฝูจะได้ขึ้นแท่นเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในยุคต่อมา แต่ปัจจุบันประสบการณ์ของเขายังน้อยเกินไป อย่างไรก็ตามฉินเฟิงมั่นใจว่าหากได้รับการสนับสนุนจากตนซูซิงฝูจะติดปีกทะยานยิ่งกว่าในชีวิตก่อนหน้า อีกทั้งยังพัฒนาไปเหยียบในจุดเดิมด้วยเวลาที่รวดเร็วยิ่งกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกพวกเขาทุกคนแค่กำลังเฝ้ารอดูคนแรกที่จะมาประเดิมก็เท่านั้นฉินเฟิงกล่าว งั้นพวกเราหาหน้าม้ามาดีไหมอย่างเช่นนายพลฮั่นหรือคนอื่นๆที่พอรู้จักซูซิงฝูเอ่ยถาม ฉินเฟิงยิ้มและกล่าว หลายๆคนที่กำลังสังเกตการอยู่ต้องรู้แน่ๆว่านายพลฮั่นกำลังเดินทางมาหาผม อีกอย่างการซื้อขายในตลาดมืดเป็นความลับพวกเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรน่ารำคาญแบบนั้นหรอกใจเย็นใจเย็นเข้าไว้ พวกเขาอดทนรอได้ไม่นานหรอก แม้ปากจะกล่าวเช่นนั้นแต่ในช่วงกลางดึกวันเดียวกันผู้คนตลอดทั้งชุมชนเฟิงหลีก็พลันถูกปลุกด้วยเสียงไซเรนที่ดังกังวาน บนท้องฟ้าเหนือภูเขาพ่อแม่ลูกอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติศาสตร์แสงสีแดงกระพริบไหวประกาศคำเตือนออกมา ขีปนาวุธขีปนาวุธประจุพลังระดับ E กำลังบินตรงมายังสถานชุมชนเฟิงหลี หลังจากตรวจสอบพบว่าจุดที่มันตกลงคือตำแหน่งประตูเมือง ร้องขออนุญาตทำการเปิดโล่พลังงาน ขีปนาวุธจะมาถึงในอีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเริ่มกระบวนการนับถอยหลังติดติดติดพวกเราถูกศัตรูโจมตีพลเมืองกรุณาเร่งไปหลบภัยในห้องใต้ดิน ตลอดทั้งสถานชุมชนเฟิงหลีตกอยู่ในความโกลาหล พลเรือนมากมายไม่คาดคิดว่าจะพบเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้กลับกลายเป็นว่าอาณาเขตที่พวกเขาอาศัยอยู่ ยังไม่ทันได้ถูกสัตว์ร้ายโจมตีก็ดันต้องมาพบกับภัยพิบัติที่มนุษย์เป็นคนก่อขึ้นภายนอกสถานชุมชนเฟิงหลีปรากฏสามร่างเงาของมนุษย์ยืนหยัดอยู่บนที่สูง ปืนนี่มันสุดยอดไปเลยแต่เสียดายกระสุนจางลูกหนึ่งน่าจะตั้งหนึ่งร้อยล้านชายหนุ่มอายุราวๆสามสิบปีอุทานออกมาด้วยความเสียดายเล็กน้อย แต่เมื่อคิดถึงภาพหลังตนบุกเข้าไปในสถานชุมชนแล้วปล้นชิงทรัพยากรที่มีค่ายิ่งกว่ากลับมา ในแววตาของเขาก็ทอประกายความโลภ ยังไงซะนั่นก็ไม่ใช่ของพวกเราอยู่แล้วแค่ใช้ใช้มันไปก็พอแต่ยังไงภารกิจนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดี เหอะพวกเราคือทหารรับจ้างระดับสูงขององค์กรมืดทำไมถึงต้องระมัดระวังตัวด้วย อย่าบอกนะว่ากลัวอย่าปล่อยลมปากคนอื่นมาบ่อนทำลายความมั่นใจของตัวเองสิ เจ้าหนูที่ชื่อฉินเฟิงก็แค่โชคดีนิดหน่อยเท่านั้นเอง ข่าวลือที่บอกว่าเขาสังหารหยวนฮันและคนอื่นๆลงได้น่ะฉันไม่เชื่อหรอกตอนที่สองร้อยสามสิบหกสู้เพียงลำพัง ทั้งสามเฝ้ามองสถานชุมชนเฟิงหลีจากจุดที่ห่างไกล ในสมองจินตนาการถึงรูปดอกเห็ดที่เบ่งบานหลังจากการระเบิดพวกเขามาจากคนละองค์กรไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเทียบเท่าหมาป่าสาวแห่งสามเฉิง แต่ไม่ว่าใครในกลุ่มนี้ก็ล้วนเก่งกาจไม่ด้อยไปกว่าสมาชิกกลุ่มชีเซีย แต่ละคนมีสมญาเป็นของตัวเองอย่างมือปืนมีสมญาว่าไซคลอปเพราะเขามีตาเดียว ทว่าพลังสมาธิแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเป็นมือถือที่ทรงพลังมากทีเดียว ส่วนคนที่เอ่ยปากว่าให้ระมัดระวังเอาไว้บ้างถูกเรียกว่าปรมาจารย์หยินเป็นผู้ใช้ ability ธาตุมืด อีกทั้งยังเป็นผู้ฝึกสัตว์ว่ากันว่าหากใครก็ตามที่ได้เห็นเขาลงมือไม่เคยรอดชีวิตมาได้สักคน คนสุดท้ายที่หยิ่งผยองถูกเรียกว่าราชาคลั่งเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล อี ที่ฝึกฝนวิชาเส้าหลินกายเนื้อทานทนราวกับเพชรครอบครองพละกำลังมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ อันที่จริงสมควรใช้สมญาว่าคิงคองคลั่งน่าจะเหมาะสมกว่า และการผนึกกำลังของทั้งสามในครั้งนี้แน่นอนว่าเป็นเพราะฝีมือของเล่เฉิน ทั้งยังมอบข้อได้เปรียบบางอย่างให้แก่พวกเขาเป็นอุปกรณ์รูนระดับราชันสัตว์ร้าย อาวุธปืนอาศัยเพียงข้อได้เปรียบดังกล่าวมันก็มากพอแล้วที่จะใช้สังหารเลเวล อี ในนัดเดียว ยิ่งทั้งสามผนึกกำลังการพวกเขาย่อมไม่เชื่อว่าฉินเฟิงจะสามารถต้านทานได้ ในเวลาเดียวกันภายในเมืองสองตาของฉินเฟิงเอ่อล้นไปด้วยกำลังภายในแปรสภาพมันเป็นกล้องส่องทางไกล จนสามารถมองเห็นถึงขีปนาวุธบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน พนักงานบนอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติยังคงรอคอยคำสั่งให้ปลดปล่อยโล่พลังงานอย่างใจจดใจจ่อ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ได้ออกคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าตัวเพียงส่งเสียงฮือฮาในลำคอ ไปหลีปล่อยสหายตัวโตออกมาให้ฉันไอ้นี่ใช่หรือเปล่าไปหลีวาดมือป้อมปืนใหญ่ของงูซือที่เคยใช้ก่อนหน้านี้พลันปรากฏออกมา เนื่องจากพื้นที่มิติของไปหลีมีขนาดใหญ่กว่ามิติเล็กจ้อยของหูซือ ฉะนั้นสามารถยัดมันเข้าไปทั้งในสภาพประกอบร่างสมบูรณ์ และเรียกออกมาใช้งานได้อย่างง่ายดาย ฉินเฟิงบรรจุกระสุนเล็งเป้าชี้ไปทางขีปนาวุธ ไปเลย ปากอ้าคำรามคำหนึ่งมือง้างทุบลงบนสวิตช์และ วูมกระสุนปืนใหญ่รูปทรงหางยาวทะยานขึ้นไปพุ่งสู่ท้องฟ้า เสียงหอนของกระสุนปืนใหญ่ดังมาก คนทั่วๆไปที่กำลังวิ่งวุ่นหลบหนี ต่างสามารถมองเห็นเส้นสีขาวทอดยาวออกจากภูเขาแม่ ทั้งหมดตระหนักดีว่าฉากนี้คืออะไร มันหมายความว่าแม้สถานชุมชนจะถูกโจมตี แต่พวกเขาก็ยังสามารถตอบโต้กลับได้ แม้จะยังไม่ทราบว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะก็ตาม ไม่ถึงครึ่งนาทีสองกระสุนปืนใหญ่ที่ส่งเสียงหวีดหวิวก็ปะทะกันบรึมเนื่องจากสองกระสุนปะทะกันในระยะห่างออกไปจากสถานชุมชนเฟิงหลีเพียงหนึ่งร้อยเมตร ดังนั้นเสียงของมันจึงกวาดผ่านมาตามสายลม กระหน่ำเข้าใส่หูของทุกคนในเมือง กระทั่งพื้นไม้ยังสั่นสะเทือน แต่เสียงนี้เป็นสัญญาณการบ่งบอกได้อย่างชัดเจน ว่ากระสุนปืนใหญ่ของศัตรูได้ถูกสกัดกั้นไว้กลางอากาศ ณ จุดที่ไกลออกไปสลอบที่แต่เดิมเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิเมื่อเห็นฉากนี้ ใบหน้าของเขามืดมนลงอย่างรวดเร็ว และเนื่องจากมันระเบิดในตำแหน่งที่ไกลเกินไป ดังนั้นเขาไม่ทันตระหนักว่าอาจจะเป็นเพราะฝีมือจักรกลของอีกฝ่าย อีกทั้งยังไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าสิ่งใดหยุดกระสุนของเขา นี่มันพลังสมาธิบดบังการรับรู้ สถานชุมชนเฟิงหลีมีมือปืนเลเวล อี อยู่ด้วยงั้นหรอ ไซคลอปกล่าวเสียงหม่น นี่ไม่น่าจะเป็นไปได้ฉันไปสืบข้อมูลมาแล้ว พบว่าตอนนี้ในสถานชุมชนเฟิงหลีมีผู้ใช้พลังเลเวล อี อยู่แค่สามคน หนึ่งในนั้นยังอยู่ระหว่างเดินทาง อีกหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่คล้ายมีไว้เป็นเครื่องประดับ และทุกคนไม่ใช่มือปืน ปรมาจารย์หยินกล่าวเสียงทุ้ม เอายังไงคิดว่าสู้ได้ไหมหรือจะให้ฉันบุกเข้าฆ่าให้เหี้ยน จะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุน ราชาคลั่งที่ยืนอยู่ข้างๆกล่าวด้วยความดูหมิ่น ไซคลอปหันขวับไปถลึงตาใส่ราชาคลั่งวูบหนึ่ง ก่อนจะเติมกระสุนลงไปอีกครั้ง บิดาไม่เชื่อหรอกว่าจะพ่ายแพ้ ทว่าในวินาทีต่อมาทั้งสามพลันได้ยินถึงเสียงหวีดร้องของกระสุนปืนใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครสังเกตถึงมันมาก่อนเลย ชัดเจนว่านี่เป็นเพราะพลังสมาธิปิดกั้นเสียง กว่าจะได้ยินอีกทีกระสุนก็มาอยู่ในระยะหนึ่งร้อยเมตรแล้ว ชิบหายเพ่นจากที่นี่เร็ว ไซคลอปผู้ทรนงบัดนี้ไม่สนไม่แคร์สหายทั้งสองอีกต่อไปสับขาวิ่งก่อนใครเพื่อน ราชาคลั่งกับปรมาจารย์หยินเองก็ไม่มีเวลาหันไปด่ามัน พุ่งโฉบหนีอย่างร้อนรน บรึม กระสุนปืนใหญ่ทิ่มลงบนเนินเขาเล็กๆที่ทั้งสามเคยยืนอยู่ แรงระเบิดปรับระดับพื้นผิว จากชันกลายเป็นหลุมลึกทันที ทางฝั่งสถานชุมชนเฟิงหลีเห็นแค่เพียงกระสุนนัดที่สองถูกยิงออกไป และสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยจากระยะไกลพลเมืองก็ทราบทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ระดับสูงบางคนในสถานชุมชนสามารถโต้กลับอีกฝ่ายได้ณเวลานี้ทั้งหมดในหัวใจของทั้งหมดต่างก็รู้สึกแบบเดียวกัน นั่นคือตื่นเต้นทิศทางนั่นมันภูเขาแม่หรือว่าจะเป็นท่านผู้ว่าการผู้ว่าการยิงโดนพวกมันหรือเปล่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนี่นะหรือพลังของมือปืนโคตรจะเท่เลยถ้าโตขึ้นฉันจะเป็นมือปืนบ้าง ฝูงชนที่อาศัยอยู่ในสถานชุมชนเฟิงหลีทั้งหมดถูกเบนสมาธิไปจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ซูซิงฝูยืนอยู่บนอาคารรับชมข้อมูลที่ถูกส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง วินาทีต่อมาเขาก็ได้ข้อสรุปในจิตใจส่งข้อความออกไปโดยตรงเร็วเข้ารีบส่งภาพการต่อสู้ทั้งหมดไปบนจอโฆษณาถ่ายทอดสดให้ทั่วทั้งสถานชุมชน และไม่มีใครเลยที่ปฏิเสธเนื่องจากทั้งหมดเชื่อมั่นในตัวฉินเฟิงสุดหัวใจ อย่างรวดเร็วภาพได้ถูกส่งไปบนจอของอาคารทั้งหมดในสถานชุมชนเฟิงหลี กระทั่งจอสาธารณะบนรถรวมไปถึงอุปกรณ์สื่อสารของทุกคน แต่เนื่องจากมันไม่ได้ถูกถ่ายโดยโดรนฉะนั้นภาพที่พวกเขาเห็นมันเลยค่อนข้างเบลอ ทว่าไม่นานเกินรอหลังจากที่ฝุ่นตลบถูกสายลมพัดโชยไปบนเนินเขาห่างไกลที่ถูกทำลายก็เผยโฉมออกมา มันคือภาพของรถศึกที่แลคล้ายกับป้อมปืนที่บัดนี้มีสภาพเสียหายยับเยินจากแรงระเบิด เฮ เหล่าพลเมืองต่างโห่ร้องด้วยความยินดี ช่วงเวลาต่อมาหน้าจอก็สลับเปลี่ยนไปอีกครั้งคราวนี้ฉายภาพหลายร่างที่กำลังวิ่งไปมาสำหรับผู้ชมแล้วมันเร็วเกินไปทั้งหมดว่องไวอย่างน่าเหลือเชื่อดูแทบจะกลายเป็นเงา โดรนที่เพิ่งถูกส่งออกไปไม่สามารถไล่ตามได้ต้องปล่อยให้อีกฝ่ายหายไปจากจอขอบคุณพระเจ้าที่ยังคงเหลือมอนิเตอร์กำลังสูงบนอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติการถ่ายทอดสดเลยสามารถดำเนินต่อไปได้ร่างของทั้งสามปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ทั้งยังมีอีกร่างหนึ่ง พุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว และคราวนี้ผู้คนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นร่างของฉินเฟิงสวัสดีแขกไม่ได้รับเชิญทั้งสามท่านประทับใจของคนแรกพบที่ฉันมอบให้กันหรือเปล่าฉินเฟิงปรากฏกายในชุดต่อสู้แต่เนื่องจากการดัดแปลงของรูบิกวิเศษมันเลยไม่เปล่งรัศมีใดๆออกมา ทำให้ผู้คนที่มองต่างเห็นหรือคิดว่าเป็นแค่ชุดธรรมดา จ้องมองไปยังอีกฝ่ายที่ไม่สวมใส่อุปกรณ์รูนใดๆทั้งสามก็รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น ใบหน้าของไซคลอปแสดงออกถึงความดุร้าย อาวุธอย่างดีที่แสนหายากไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากลับถูกฉินเฟิงระเบิดทิ้งอย่างกระทันหัน เป็นธรรมดาที่เขาจะโกรธแค้นไอ้หนูแกคือฉินเฟิงใช่ไหมบุกมาคนเดียวแบบนี้คิดว่าตัวเองมีสามเสียนหกกันนึงไง สองมือของไซคลอปพลันปรากฏปืนข้างละกระบอกอีกทั้งพวกมันยังเป็นปืนสลายอนุภาคช่างแม่งตายซะไม่รีรอให้ฉินเฟิงได้เอ่ยปากไซคลอปชิงระเบิดการโจมตีออกไป ซี่ซี่ซี่สองรังสีแสงพุ่งจากปอกกระบอกราวสายฟ้าฟาด อีกทั้งแสงที่เปล่งออกมายังครอบคลุมตำแหน่งที่ฉินเฟิงยืนอยู่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหากประมาทเพียงเล็กน้อยก็จะถูกมันสลายร่างเป็นชิ้นๆและฉินเฟิงคงกลายเป็นศพอย่างไม่ต้องสงสัย ก้าวแห่งหมอกท่าร่างพูดพรายฉินเฟิงโฉบกายวูบไหวอีกสองคนที่เหลือมองหน้ากันและกันเริ่มลงมือทันที อีกสองคนที่เหลือมิคิดทำตัวสุภาพแต่อย่างใดเพราะการสู้ตัวต่อตัวมิใช่เป้าหมายของพวกเขา ทั้งหมดล้อมเป้าหมายพร้อมกันเพราะการกำจัดฉินเฟิงคือประเด็นสำคัญที่สุด กรงเล็บกระดูกบนพื้นดินสองกรงเล็บกระดูกสีขาวราวหิมะจู่ๆก็ผุดขึ้นมาหมายจะคว้าจับขาของฉินเฟิง วูสวูสแต่ฉินเฟิงขยับกายวูบไหวไปมาอย่างรวดเร็วแล้วแบบนี้สองกรงเล็บกระดูกจะคว้าเขาได้อย่างไร เจ้าตัวหลุดพ้นรัศมีของสองกรงเล็บทันทีขณะเดียวกันพวกมันก็ชนกันเองและแตกเป็นเสี่ยงๆมอบชีวิตมาให้ฉันราชาคลั่งโฉบเข้ามาถุงมือสีเงินที่กรีดผ่านอากาศตามกำปั้นเปล่งรัศมีแสงน่าอัศจรรย์ใจ วูบอีกกำปั้นหนึ่งกระแทกสวนกลับมาไอ้เด็กนี่ได้เลยเดี๋ยวรู้กัน แม้อีกฝ่ายจะสวมใส่ถุงมือต่อสู้แต่ฉินเฟิงก็มีขยับกายหลบหนี เอี้ยวตัวแล้วซัดกำปั้นเพียวๆสวนกลับไปซึ่งภายในแฝงไว้ด้วยอำนาจมันโหดร้าย ปังหมัดต่อหมัดประสานกันเสียงสะท้านสะเทือนก้องไปทั้งบริเวณ